ไปสู่เรื่องของการแลกเปลี่ยนเรียนรู้การจัดการศึกษาในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับ โดยศคจชตเสริมสร้างความเข้าใจและแลกเปลี่ยนเรียนรู้ การจัดการศึกษาส่งเสริมการศึกษานอกระบบแบบร่วมมือและบูรณาการในจังหวัดชายแดนภาคใต้ครับ ศูนย์ขับเคลื่อนการศึกษาในจังหวัดชายแดนภาคใต้จากกิจกรรมเสริมสร้างความเข้าใจและแลกเปลี่ยนเรียนรู้ การจัดการศึกษาภายใต้โครงการส่งเสริมการศึกษานอกระบบแบบร่วมมือและบูรณาการในจังหวัดชายแดนภาคใต้ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ ศูนย์การศึกษาอิสลามประจำมัสยิดใหม่ นาโต๊ะขุน ตำบลแประ อำเภอท่าแพ จังหวัดสตูล และสถาบันศึกษาปอเนาะอุมมุลฮา ซานาตำบลทุ่งนุ้ย อำเภอควนกาหลง จังหวัดสตูล โดยมีนายนิกร เส้งเถียน ผู้อำนวยการการศึกษาศูนย์ขับเคลื่อนการศึกษาในจังหวัดชายแดนภาคใต้ เป็นประธานเปิดกิจกรรม พร้อมบรรยายพิเศษสร้างเครือข่ายในการบูรณาการและการสร้างความร่วมมือในการบริหารจัดการเพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ นอกจากนี้ครับยังมีการนำเสนอการดำเนินงานของศูนย์การศึกษาอิสลามประจำมัสยิดใหม่นาโต๊ะขุน การสัมมนาแนวทางเครือข่าย การนำหลักฮุกุมปากัตในการบริหารและก็การจัดการเรียนการสอนของสถานศึกษา การแลกเปลี่ยนเรียนรู้แนวทางการขับเคลื่อนเครือข่าย การจัดการศึกษานอกระบบในจังหวัดชายแดนภาคใต้ พร้อมนำชมแหล่งเรียนรู้บริเวณสถาบันศึกษาปอนอกครับ
โดยมีผู้บริหารและผู้สอนในสถาบันการศึกษานอกระบบในพื้นที่จังหวัดปัตตานี ยะลา นราธิวาส และ สี่ อำเภอของจังหวัดสงขลารวมร้อยคนเข้าร่วมนะคะ เพื่อขับเคลื่อนและพัฒนาการศึกษาของสถาบันศึกษาปอนอและศูนย์การศึกษาอิสลามประจำมัสยิดตาดีกา ยกระดับคุณภาพการศึกษาและเพื่อให้ประชาชนมีทัศนคติที่ดีต่อการใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันในสังคมพาหุวัฒนธรรมและร่วมสร้างสังคมสันติสุขค่ะ